มาดูห้องเผาไหม้แบบระบบฟืนกันหน่อยครับ ให้ไฟที่แรง แรงแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ไฟดีมาก เอาไว้จุดท่อ แอล นะครับ ตัวนี้ มาดูที่ใส่ไม้กัน เราจะมีเวลากับเขามากเลยครับ ตัวนี้ พอเราใส่ไม้ไปแล้วไม้ก็จะค่อยๆทรุดลงไปเรื่อยๆ เขาก็จะทำงานของเขาไปครับ นี่ ให้ไฟดีมาก พุ่งอย่างกับตอนเตาถ่านจะติดนะครับ แต่อันนี้เป็นไฟจากระบบฟืนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีน้ำมัน ไม่มีพัดลม เป็นการเล่นกับอากาศครับ นี่ไฟที่พุ่งเข้าไปแล้วไปออกข้างบน สม่ำเสมอดีครับ ดูเหล็กรอบๆ เริ่มแดงเลยครับด้วยความร้อน ถือว่าทำงานได้ดี ฟืนก็เริ่มจะน้อยลงนะครับ คือว่าผมไม่ได้เติมฟืน ใส่แล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานไป มันมีบางอย่างต้องแก้ไขนะครับ การเล่นกับอากาศนี่ต้องเล่นให้พอดีนะครับ เล่นน้อยเกินไปมีปัญหา เล่นมากเกินไปก็ไม่ดี ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ